ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็พามาชมอะโวคาโดแรมแฮด ที่10ยอดในแปลงนะครับ อันนี้อายุก็ยังไม่ถึง1 ปีนะครับ บางคนว่าทำไมอาจารย์ถึงปลูกอะโวคาโดสวยนะครับ ผมก็ใช้น้ำหมักปลานะครับ ขนาดประมาณสัก20ถึง40 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรนะครับ ก็ราดรดใส่โคนนะครับ ประมาณ2 เดือนหรือ3 เดือนครั้งหรือ1 เดือนถี่ไปเราก็ไม่ใส่เยอะนะครับ ถ้าช่วงนี้ฤดูแล้งนะครับฤดูหนาวเราก็รดน้ำ ให้เปียกชุ่มก่อน แล้วเราค่อยผสมน้ำหมักปลานะครับ ใส่บัวรดน้ำขนาด10 ลิตรนะครับ ราดซ้ำอีกแล้วก็รดน้ำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่สูตรเสมอสูตร15หรือ16ที่มีตามท้องตลาดนะครับรด เขาก็จะสวยงามขึ้นแทงยอดดีนะครับ เราเห็นนะครับครับเล่มแฮทตัวนี้ครับเป็นพันธุ์แฮท พันหนึ่งนะครับ แต่สายพันธุ์นี้เขาว่าจะปลูกยากนะครับ ว่าแฮทนะครับ แต่ถ้าเราใส่ใจนิดหนึ่งก็สวยเหมือนกันนะครับ อะโวคาโดนะ เล่มแฮทหรือแฮทอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ อันนี้กำลังแทงยอดสวยนะครับ นี่ก็ยกโคกขึ้นนิดหนึ่งนะครับ ถ้าว่าหลังบ้านฝนตกหนักนะครับ น้ำก็จะขังนะครับ จริงอะโวคาโดเนี่ยเรายกโคกให้สูงขึ้นก็ดีนะครับ เพื่อให้น้ำไหลผ่านไปเลยไม่ให้น้ำขังนะครับ เขาจะอ่อนแอต่อโรครากเน่ามากนะครับ ถ้าท่านใดสงสัยหรือว่าอยากขอคำแนะนำก็ทักมาที่เพจ ไร่ประณิตาหรือช่อง YouTube บ้านสวนไร่ประณิตาได้เลยนะครับ เบอร์โทรผมก็ 0898419115 นะครับ ส่วนมากตอนเย็นนะครับ ผมมีเวลาว่างเพราะว่า จันทร์ถึงศุกร์นี้ผมทำงานที่โรงเรียนนะครับ ก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับ ในการดูแลอะโวคาโดนะครับ ทำยังไงให้อะโวคาโด แทงยอดดีต้นสวยนะครับ ไม่มีโรคนะครับ ก็ยินดีแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้ไว้วางใจต้นพันธุ์อะโวคาโดจากไร่ประณิตานะครับ ที่อำเภอพนานิคมสกลนครนะครับ ช่วงวันหยุดปีใหม่ก็ยินดีต้อนรับนะครับ มาแวะชมสวนนะครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ